เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมา สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัยหรือ DIRI ได้จัดงานการบรรยายและเสวนาหลักฐานธรรมกายครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้รับความเมตตาจากพระมหาสุธรรมสุรัตโน เปรียญธรรม เก้า ประโยคด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย และประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ได้นำบูชาพระรัตนตรัย และกล่าวเปิดงาน ซึ่งในการจัดบรรยายและเสวนาในครั้งนี้ ทางสถาบันได้รับเกียรติจากวิทยากรพิเศษ และนักวิชาการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย DIRI มาถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้เกี่ยวกับหลักฐานธรรมกาย โดยแบ่งหัวข้อการบรรยายและเสวนาเป็น สาม หัวข้อดังนี้ หัวข้อที่ หนึ่ง ตรีกายและการขยายความคำว่าธรรมกาย โดยอาจารย์ชะเอม แก้วคล้าย กรรมการวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิราชบัณฑิตยสถาน หัวข้อที่ สอง ธรรมกายในบุโรพุทโธ โดยดอกเตอร์กิจชัย เอื้อเกษม นักวิจัย สถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย และหัวข้อที่ สาม หัวข้อ สมาธิราชสูตรกับการเห็นพระ โดยดอกเตอร์ชนิดา จันทราศรีสไล นักวิจัยสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย สำหรับการบรรยายและเสวนาหลักฐานธรรมกายในครั้งนี้ มีพระภิกษุและสาธุชนจำนวนมากร่วมรับฟังการเสวนาทั้งออนไซต์และออนไลน์ ผ่านซูม อย่างต่อเนื่องมาจากครั้งที่หนึ่งในเดือนสิงหาคม และครั้งที่สอง ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งการได้รับฟังการบรรยายจากคณะวิทยากรอย่างชัดเจน ทำให้ผู้ร่วมงานครั้งนี้ได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระธรรมกาย และหลักคำสอนเพิ่มขึ้น โดยงานบรรยายเสวนาหลักฐานธรรมกายในครั้งต่อไป จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ณ ห้องชมสื่อวิดีทัศน์ ชั้น สอง อาคาร หนึ่งร้อย ปีคุณยายอาจารย์ วัดพระธรรมกาย
ก็จะพึงเห็นพระศากยมุนีชินเจ้า ทรงประกาศพระสูตรนี้อยู่ด้วยพระสุร